แน่นอน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการยักษ์เกมเมอร์นะครับวันนี้ครับนั่นแหละครับ
เย็ดเกมเมอร์
<laughs> วันนี้ผมจะมาเล่น HON ครั้งแรกครับ
อ่า
ตัวนี้หัวโล้นครับชอบพี่โล้น
อ๋อครับ รถรถเหล็กไหล
ฮิตแมนฮิตแมน
ผมชอบ เอเจนต์ 47 ครับเอเจนต์47ครับ
ช่วยฮิตแมน ถือขวานด้วยนะเอเจนต์ภาคเนี้ยโหดมากหุ่นล่ำ
เออเล่นตัวอะไรดีวะเมื่อกี้คิง
ไปเพราะมันมีสาเหตุครับเนื่องจากเขาไปเล่นในตู้
<laughs> เน็ตมันได้ไม่ได้ครับเน็ตเป็นกากครับ
เอาเล่นที่โรงแรมสินะ
เพราะวันนั้นก็กากเหมือนกันมาเจอได้ครับกรุงเมพ
เอา กรุงเมพอ่ะ
เกมนะ
ถ้าเล่น
เตรียมตู้ไว้เลยนะเดี๋ยวไปฮะ
ที่โรงแรมแต่ก็ไปเล่นที่โรงฆ่าสัตว์ครับ
เดี๋ยวผม <laughs> เดี๋ยวผมลง YouTube ไปครับกับหมาครับ
อ๋อโอเค
โอเคครับ
ตืดกับหมา
เออ
อ่าก็อาจ
ตอน ตอน
เมื่อกี้
จะสงสัย
นี้ครับ
คิงคุณจะ
นะว่าผมคือ
เรา
หาไหม
ใครครับ
ครับ
คือ KFC Gamer TV นะฮะ
ครับผม
เอาเงียบทำไมนะครับตบมือนะครับ
อ่า
โอเคเริ่มกันดีกว่า
ครับทำเอฟเฟกต์เองครับ
โอเคครับผมเล่นแอนจินุยนะฮะ
ผมเล่นตัวอะไรครับผมเล่นตัวอะไรครับผมไม่รู้ชื่อครับ
ครับผมเล่นมังกี้คิงครับ
ลีจิเนีย
เขาเรียกว่า เลจิเนีย
อ๋อ เลจิน
ลีจิเนีย
เลจิน เนี่ย
เลจิเนีย
รจนรจนโอเค
เราคนสุดท้ายเป็นตุ๊ดครับ
รจน อ่ะ
หาย
คนแรกเป็นเกมไม่ใช่เหรอจริงๆแล้วอ่ะเออใช่ไหม boom
ช็อก
เออ
ช็อก
คนกลางนี่ชายแท้นะฮะ
ครับ ผมพอมีพื้นฐานอยู่บ้างครับ
เฮ้ยเล่นอะไรกันนะ
เล่นเล่นเล่น
เอ็ด ฮีโร่ออฟพิเวิร์ดครับ
เล่น
ผมออก ของมั่วครับออกตามไกด์เลยครับ
Hero of the Earth ครับ
โอ้โห
กลางดีกว่า
เฮ้ยพี่ไก่ไปไหนไปด้วย
พี่ไปบนรีบพี่รีบไปวางระเบิดอย่างรวดเร็วเหยียบปุ๊บตายปั๊บ
มีระเบิดด้วยเหรอ
วางระเบิดและล่อบอทเข้าไป
เออ
เออ
เอาให้รู้ไปเลยให้เขารู้ทั้งบ้าน
ไปครับ
บอลมันจะเข้าร้านรับไหมว่า boom
ไม่เข้า
ไม่เข้าเหรอ
เฮ้ย
อืม
ผมบอกก่อนนะครับถ้านูบอย่าด่าผมครับถ้าผมนูบอย่าด่าผม
อ๋อได้ครับไม่รอดครับ โดนแน่ๆครับ
เจอกันได้ครับในตู้
<laughs> ในตู้
<laughs>
ตู้เรื่องตู้นี่ไม่จบนะฮะ
ครับมัน
ยาวยาวเรื่องนี้ยาว
ได้เรื่อยๆครับ
ยาวครับยาวยาว
ยาวจริงอะไรจริง
ยันหลานบวชนะครับ
ร้านร้านบัว
หลาน
เอาจริงเด
ลูกลูกของหลานด้วยไหม
ครับแล้วก็เหลนเลยแล้วกันครับเหลนบวช
อ๋อ
เหรนบวชเชียว
ครับช็อกเลย
ครับนี่ก็
เหรนบวชเที่ยว
เพิ่งอัพแผ่นใหม่เลย HON โอ้โห
แพทใหม่ไม่รู้ครับผมเล่นอย่างเดียวครับ
ใช่ฮะ เล่นฟรี free player ไม่เคยเติมตังค์ฮะ
ครับ ครับผมไม่คิดจะเติมนะครับเปลืองครับ
ครับผม เล่นเป็นแต่ตอนนั้นตัวเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ยินดีด้วยครับเดี๋ยวศุกร์หน้าคุณได้เล่นตัวอื่นแล้ว
<laughs>
<laughs> มีการไอ้ random hero นะ
ใช่ฮะทุกๆวันศุกร์
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
ระเบิดเวลา
กด กดกดกด อ้าว
กดได้ไหมล่ะ
แล้วพี่รีบวางทำไมอ่ะ
แล้ววางไว้ตรงนั้นเดี๋ยววางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวเลจินแนก็จะลากคีบเข้าไปหาระเบิด
มึงอย่าเดินมาทางเลนซ้ายเลนซ้ายอย่าง
อ๋อแล้วผมนี่ครับ
ถ้ามึงทำแผนพังเมื่อไหร่นะ
นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูพี่ผมจะเดินมาอย่างงี้ป่ะพอคีบวิ่งมาผมก็จะวิ่งมาอย่างงี้พี่ออกวิ่ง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 ทางนี้ปุ๊บ
คลิปกูออกคลิป เออนั่นแหละแล้วพี่ก็ออกจากเกม เออ
<laughs> โอ้ยช็อก
แล้วพี่ ก็ออกจากเกมเลยตอนนั้นอ่ะ
ช็อก ช็อกเลยดิ
ที่ไม่เล่นเลย
Disconnected นะฮะ กลางกลางอยู่ครับแกเซียส
ครับทำไมมันนานจังครับรออะไรครับเนี่ย
จะเล่น กับมันหน่อยซะหน่อย
เฮ้ยมาแล้วครับผม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งหนีครับต้นก่อน
โดฟโก โม <laughs> โม
เบลเฟตโอ
อี
โอ้ย ต่อจังเว้ย
โอ้ยแซ่บฮานี่
<coughs>
จะเอาตังค์เย่ได้ตังค์แล้ว
โป นี่
โอ้ดีนายด้วยครับ
ตาช็อตอาเจ้าอาเจ้า
โอ้โหกาเซียส
เอ้าเกมนี้ดีนายได้ด้วยเหรอ
กาเซียส โอ้โหแขก
ได้ดิ
ผมนึกว่าเหมือนเกมบางเกมที่มันดีนายไม่ได้
โอ้ไอเกมนั้นน่ะอย่าพูดถึงเลย
โลโลโลหรือเปล่าครับ
<laughs> เราพาดพิงกันไม่ดีนะครับผมว่านะ
เฮ้ยเราไม่ได้ว่าเราบอกว่าโทรไงโทรไอ้เก้าแก๊กอะเก้าแก๊กเออ
ใช่ฮะ
อ๋อครับอัพ skill ก่อน
โทรโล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 อะไรเงี้ย
อืม
ดีนาย ลาช็อต โอ้โหบูมมึงไวมาก
มานี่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 
แต่จัดไปครับ แม่ไม่โดนระเบิดวะ
อ้าว
ขออีก
อ้าว
คีป
ทีสิ
งานงอก <laughs> โดนคีบแดก
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยตรงกลางตรงกลาง
เฮ้ยผมเป่าทำนะพี่อย่าออกนะผมขอโทษ
อ้าวไม่มีมานาโดด
ฮะ
ผมเปล่าทำนะ
รู้
เฮ้ย ผมกินต้นไม้อะพี่ น้องเนยรักโลกจะด่าผมไหม
อะ โดนแน่มึงโดนด่า น้องเนยเขาดุรู้ไว้
อืม
น้องเนยไซด์คิกแน่
เนยไซคิก ไอ้แย่น้องเนยดักบอลไว้ใช่ไหม
หรือจะไฟครับ
สองดอกสองดอกดูเอาติดไปเอาเวงกรรม
ทำอะไรครับ
โอ้ยมานาฉัน
มานี่
เยโต
โดนตันครับ
นี่ต่อดีวะ เยี่ยมจำเป็น
โอ้โหดป่ะล่ะครับ
ก็จะรู้ว่า The Boy
The best ดิ
มอ The Best The Best โอเค
ครับ The best The best ช็อกเลย
เดอะบวย เดอะเบอร์นี่ชอบกินกล้วยแขกครับเปล่าครับ
จะ
อาจจะ
อ่ะตตโลโลโล
โทร
<laughs> ในตู้ได้นะครับพี่ boom
พูดงี้นิดเดี๋ยวถอดผ้ารอแป๊บนึงฮะ
ในตู้
ร้อนครับร้อนร้อนร้อนอากาศร้อนคิดไปไหนล่ะเออแกเซียส
อ๋อในร้อนร้อนร้อน จะเป็น
ครับ
มีท่าไอ้นี้เปล่าเออดีมาก่
ทายาก
<laughs>
ยากเกินก็ไม่เล่นนะ
เออ
อะไรของคุณวะเนี่ยฮะ
อัพพุ่งไว้ก่อนนะครับ ตาม step ที่พี่เคยสอนมา
ลาก่อนนะครับแกเซียสเราจะคิดถึงคุณครับวู้ฮู้
เฮ้ยจะ
กล้ามาก็มาเด้ เอา
ตุ้ม
โล
โดนเฮ้ยโอ้โหเอ้ย
เวท
โล
มานี่
เล่า
มานี่
เออมาแล้วมาแล้ว
เฮลเย่
เอา
คิดเว
champenge ไม่ลากมาอ่ะ
ไม่มีมานาครับ
ดูจ้า มึงปามาดิมกล้าปะล่ะ <laughs> วางรอเลย
บอดบอกเกิดอาการบอท
ออกของอะไรบ้างวะเนี่ย
เกิดอาการวิ่งวิ่ง โหลดไปดิจิตอล
เฮ้ยพี่เบิร์ดมีสปอนเซอร์
ฮะ
แล้วต้องโฆษณาให้เขาตลอดป่ะสปอนเซอร์เนี่ย
ก็ เฮ้ยไอ champenge
เปล่าเฉพาะเกม
อ้าวผมขอโทษทีครับ
เอาแค่ให้เกม
โอ้กากว่า
เออ
<laughs> ผมกำลังเพลินกับการออกของอยู่พี่
เฮ้ย
เปิดกับการหลอก
กากมากเลย champenge จริงๆโอ้แย่ว่ะ
เฉพาะเกมเฉย
champenge แบบโหแย่มากแบบโคตรกากอ่ะจริงๆเออ
แย่มาก ใช้คำว่าแย่มาก
ทำไม
แย่แบบโอ้โห
ต้องพูดอย่างนี้
กากแบบ
ร้องไห้
กาก forever อ่ะคือ
ประมาณว่า แย่ว่ะ
top five fail อ่ะรู้จักปะ
แย่ว่ะ แย่ว่ะ
แย่ว่ะ
แย่ว่ะพอ
เออ
แย่ว่ะพอ
top five fail อ่ะรู้จักปะ แย่เกิน
เอา
โอ้ด้านล่างนี่ดูจริงๆ
ผมปิดใช่ป่าวะ
สุดๆอ่ะ
โลโลโล
ใช่ <laughs> เพราะเธอ
อ่า
ตุ่ม
ใครเคยเล่นแบตเตอรี่
ผมครับเอาถ่านมาต่อกับหลอดไฟสว่าง
มุกอีกแล้วมุกอีกแล้วกูหาแต่
ไม่มันแพงครับ ด้วยซาร่าตาย
มุกตลอด
เฮ้ยอะไรอะมันฮัตก้าเลยอะตัวพี่
แบตเตอรี่
boom อะ
อ่ะฮัสกา
มังกี้มันเหมือนยังไงวะมึงใช้อะไรดู What the
สี
fuck
มันคล้ายๆผมก็ไม่รู้อ่ะ
ฮัสกาโตโลโล
โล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  โลโลโล
โอ้โหแม่งเทพจังเลยวะ
ช็อก
แน่นอนครับไม่ต้องชมก็ได้จริง
กะ
ลืมไป
เอ็ม
Say my name
ไปไหนจะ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 ไปไหนแกเสียตัวโอ้ยแก
อ้าวผมเกิด
เฮ้ย
ตัว
อะไรวะ
แต่งหน้าได้ด้วย
โอ้ยกู
ขอให้เข้าใจครับ
ด้านล่าง
ด้านล่างกากกากจุง
ผมจะมาแจกกลางนะครับ
โอ้โอ้เดินมาเดินมา sniper sniper เดินมานี่ ก็จะรู้เลยนี่ว่า the best นี่
เดี๋ยวบวยนี่เดี๋ยวบวยนี่
ระเบิดไปกินนี่เจ็บหมดทั่วหน้า
อร่อยเลย จะไหลใจทำไมนี่
ไม่บอกนี่
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอือหือ
ไม่
อ่ะฮ่าฮ่า
ระวังอยู่ๆวูบนะครับ
โอ้ย
โอ้ยเป็นไร
นี่
จริงนะ
นี่ double tap นะครับเป็นของทางด้านของคุณไก่นะ
แน่นอน
อยู่ที่ตรงกลาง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 
เล่นกันเป็นการ
ดุจริงๆ
เราจะรู้ว่า the best ครับ
เดี๋ยวบัวใครกรี๊ดวะเฮีย ว่างเหรอ
ช็อก
คุณต้องการอะไรจากสังคม
<laughs> ประโยคนี้เจ็บว่ะ
มันจะกล้วยอะไรก็ว่ามา
เอ้ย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 เอาไงวะ
ผมรู้แล้วผมลืมอะไรพี่ไก่
เอาไงเฮ้ย
ฮะ
ผมลืมเบาเสียงสกายว่ะเสียงพี่ดังกว่าเสียงผมว่ะ
อ๋อ
โอ้โหเย็ดโคสัตว์
โหเฮ้ยโดนเคียวด่าเลย
นี่อยู่ข้างบนได้ดีข้างบนนี่เขากำลังทรมานนะครับทรมานทรมาน
โอ้โหช็อกเลยครับอย่างเงี้ย
ช็อกคือช็อกคาเมล่า
อ๋อเดินป้อมยิงเจ็บครับเจ็บ
ฟินเบดวูดนะครับผมรู้สึกว่าชะตาเขากำลังขาดนะฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ โอคราโกบารี
โกโรตาริกา
เฮ้ยไหนไปไหนจะไปไหน
โอ้ยแม่เย่
แม่เย่แม่เย่ what the แม่เย่
เอ้ากำ
คอน
โอ้ย
ปาโป
อย่าเก็บสองอย่าเก็บสองไอ้สัตว์เอ้ยแม่งตายเฮีย
ไม่เป็นไรครับผมถือว่าผมแรง
<laughs>
ใคร
นี่เคียวเขาเล่นด้วยนี่เคียวเขาเล่น
ตาย
HON ด้วยเนี่ยเพิ่งรู้
เขาเล่นกับเราอะวะ
เออ
เขาเล่นเล่นหนึ่ง
เคียวเล่น HON ด้วยเนี่ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยอันตีเฮ้ย
<laughs> โดนออย
ตีใส่หน้าเลย
แม่งเหรอ
นี่เราเล่นกับบอทใช่ป่ะครับ
ใช่ครับเป็นกระบอกอ๋อเปล่าครับ player ครับ
ทำไมมันเอา อ๋อครับทุย
player ระดับ noob
ติหาพ่องเหรอ
จะ
ด้านล่าง แป้ง ดูข้างล่างดีอ่ะ อ้าว no
ยังไงสเต็ปโอ้โหอลัง
มันเป็นสเต็ป
โอ้โหติดคลีติดคลี
เฮ้ย
เอิ่ม
ไม่มีตัวไหนขี้ครับตอนนี้
ไม่มีตัวคีนะครับเขียว
อืม
ไปด้านบนครับแฮมเมอร์แฮมเมอร์เฮ้ยแฮมเมอร์ไปเรานั้นเราสวนไปแล้ว
ตันเลย
ไม่นะแฮมเมอร์
แฮมเมอร์นายมีชีวิตก่อนอย่าพึ่ง
แฮมเมอร์
พวกนาย พวกนายเห็นตรงกลางป่ะพวกนาย
แฮมเมอร์โอเคแฮมเมอร์นายหมดประโยชน์แล้ว
สวยงามแฮมเมอร์
นายมัน
โอ้พ่องตาย
โอ้ยสุดยอดจริงตีทีนึงก็แล้วก็
<laughs> ไม่ทันแฮมเมอร์ โอ้
เดี๋ยวรู้เบยรู้เบยเลยบูเลยบู
วิ่งวิ่งวิ่งก่อน
เลยบู แม่
ใครครับเนี่ยช็อกเลยครับ
มึงซะ
พี่เบิร์ดไหมพี่เบิร์ด เสียง
ช็อก
ปลา
ตาย
เฮ้ยโคโนตโคโนตโคโนต
โหรถเอาเหรอ
โคโนตไปไหน เฮ้ยทำไมเลือดมันไม่ลด
ไอ้นี่ไงเวลา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ขอเวลา stop stop ปุเอ้ยเป็นเฮ้ย โอ้ กัดกินกัดตี
ฮ่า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 
ใคร
มันคือสเต็ปครับ
ใคร มา เบ่งขี้อะไรแถวนี้วะ
<laughs> นั่นดิ
โอ้
คนเขาฮอนมาเจ็บขี้ในคอ
ช็อกเลย
นี่เขาแค้อยู่นะครับ
เอาจริงดิ
เออ
เออ
ไอ
พูดเล่นครับ
พูดเล่นพูดเล่นครับ
พูดเล่นบังคับ
เย่
เพราะเราพูดอย่างสุภาพที่พูดเล่น
มึงอย่าขี้โม้อย่าขี้โม้โย
อ้าว
นั่นไง boom โดนเลยมึง นั่นไง
ในตู้ได้นะ
มันอยู่ในตู้ได้นะครับ
ไม่ได้นะครับเน็ตมันกากครับ
โอ้แม่เย่ เดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปเก็บรับโซดี้แป๊บนึง
เฮ้ยเลนล่างโหเงิน
ลมมันอินนะ อินกับแบตเตอรี่
ไม่มีทางแล้วนะไก่นายไม่มีทางได้เงินตรงนั้นหรอก
ดูป้อมด้วยครับดู
ไม่เราอยู่บ้านอยู่เลย
ป้อมด้วยครับ ดูป้อมด้วยครับ
เฮ้ยเมียบวกว่าแชมป์มึงกลัวอะไรอ่ะ โอ้แชมป์ตุ๊ดอีกแล้ว
อ้าว เมื่อกี้ไม่ได้ดู
โอ้ย
<laughs> กำลังเลือกขึ้นไปดู
ด้านหลังมึง
แต่
ด้านบน
อ่ะด้านหลังมึง
มันตุ๊ดอยู่แล้ว
เช็ดคีย์บอร์ดอยู่
ตัว
ครับผมกำลังเช็คคีย์บอร์ดอยู่
ทำไมไม่ให้มันชนก่อนว่ามันจะได้รับ damage ก่อน นั่นไงโดน stun <laughs> โดน
นี่ไง
stun เมโลดี้
คือ
อุ้ยอีกนัดนึงอีกทีนึง
อ้าวผมลืมอัพอันตีว่ะ
อีกทีนึงอีกทีนึง อัพโซดี้บอกวิ่งวิ่งวิ่งอ้าวตีคลิป
เวนเนี่ย
<laughs> ช็อกเลยครับ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ใครเล่นมังกี้คิงครับเนี่ย
มังกี้
บูมเล่น
ผมเองครับ
บูมเดียวอ่ะมันคือมังกี้
แม่อุ้ยเหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้โหว่าไงข้างบนทั้งหลายแหล่ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ
โทษ อินมัน อิน
ตัวเล็กตัวเล็กมานี่มา
โอ้ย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 
ตัวเล็ก เล็กโอ้ยอย่าป้อมตีฝัด
ไอ้สันมึงไม่ตายวะเย็ด
มันออกลางอะครับ
ปากออก
ออล่ามึง จะไปแกล้งมันทำไมครับ
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยแมน ดากุนอฟเย็ดเก่ง
เดี๋ยวก็ ฮอนมีดากุนอฟด้วย
มี
นี่ไอเทมใหม่
ครับน้อง
สไนออกดากุนอฟครับเพิ่มความแม่นยำในการซูม
โอ้ยดากุนอฟแม่เย่โอ้ย เลือดเลือดเลือด
ใครมา
แมนดาวอุ้ยแมนดาวแมนดาว
โอ้โหกว่าจะตาย ติด skill เนี้ย
โอ้แทบช็อกครับ
ธรรมนาไป
ขอบคุณมากครับ
เฟสเฟ่
อย่างกับบอยแบนด์
จีนแดง
มุกมุกมุก
เฟเฟ่อย่างกับจินแดงมุกอะไรวะ
มุก
โอ้ เหนื่อย
เพลียแป๊บ
เออ
ช่วงนี้หามุกไปแล้วเปิดคอยไปก่อนเนาะ
อาจจะ
โอ้ยอันนี้ก็อีกคนนึง อายเขา
อย่าเอาไปเล่นที่ไหนอีกนะครับผมขอร้องครับ
ข้าทำอะไรไป
อาย ผมอายเขา
อายมาก
อย่าอายนะอายทำไม
แค่มีพวกเอาใหญ่
ที่อยู่ตรงนี้ไม่มียางอาย
มาผมมันแน่นอนแหละครับปกติผมโดนลุมไง ทุกคนจะแกล้งผมมาปกติ
ก็ได้
น่าสงสารโดนแกล้งทุกวัน
มีพวกเราควยใหญ่ไอ้โทษ
กำ
นี่เดไม่เต็ดโอ้โหเป็นบอทอะไรที่ไม่โหดเลยเป็นเลือดเท่านี้กูรับตัวดี้สบายแล้ว
อ้าวกรรม
มาพี่มี regen แล้วน้อง
ข้างบนนี่โหดจริงๆครับ3-1อ้าว2นี่หว่า
3-2เลย
2-2
เออนั่นแหละ
อ้าวไม่คอมันนะ
เอาลืม
รีโรด เนี่ยพุ่งคอเลย
เฮ้ย
เอ๊ะ modify ปืนได้ด้วยเอ๊ะเท่
เอากำไม่ถึง
โอ้ยโหดครับคิวกันในบ้านไล่กันในบ้านไล่ล่า
ถึงนู่นเลยเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยสับสับดิมานาไม่พอสับ
เนี่ยมานาหมดมีรองเท้าก็กดดีว่ามันวิ่งทะลุ unit เฮ้ยตีลิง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  champenge ตีลิงเออนั่นแหละ
ตะลิงปิ
เอานี่กูไล่ยิงแม็กมันไม่รู้เรื่องเลย งงแป๊บอยู่ๆก็ไล่ยิง
ดู AK AK มันของซื้อเยอะ
อ้าวผมยังไม่ตายผมนึกว่าตายแล้ว กลับ
ยังไม่ตายครับ
ผมออกของบ้านมาก่อนครับแป๊บ
เอสกินซูเปอร์วีอ่ะเนี่ย
ลาก่อนนะครับ
จะ
บ๊ายบายครับแล้วเจอกันเมื่อชาติต้องการ
ไปไล่ถึงด้านล่าง
ไม่ไหวแล้วอยากคิวมากกระหาย
เฮ้ย เออ
ผมแอบ
กระเหือด
ในป้อม
ก่อนครับผมไม่ไหวแล้วครับ
ถ้าได้ Desert เกมนี้ดี ซื้อ Desert หรืออะไร
หรือว่าผมแอบแล้วครับไม่มีใครเจอผม
โอ้โห ท่าน boom จอมร้ายเจ้าเก่า
แหม ไม่ได้ล้าเก็บ skill ไว้
เก็บ skill ไว้มึงบอกว่ามึงเก็บ skill ไว้เนี่ยนะ
<laughs>
มันใช่เหรอวะอ้าวโดนแล้ว
อ้าวอ้าว
แหมพอมันใกล้ตายนี่มึงไม่เก็บเลยนะ
ไม่เก็บ
เวียนตะไลไข่ตุ๊กแก
มุกกันนะ
เปล่า
โอ้
ไม่ใช่มุกมันเป็นคำอุทานที่เมื่อก่อนพูดบ่อย เนี่ยมีนี่ไม่มีมานาไปไล่คิวมันนี่มุกปะเนี่ย
อ๋อแล้ว
มุกครับมุก
อ่า
ได้แล้วกันครับได้ครับ
อ้าว มึงรีบเหรอ ให้กูมั่งไป
skill มันมาพอดี
อยากได้รีมานาจุงเบย
ได้ละ มันมาพอดีอีกแล้วโอ้โห skill นี่เหงยอะไรนักหนานะ skill
อยากจะกระเตะหน้ามันแล้วเกิน
มาอีกแล้ว
<laughs> ช็อกเลยครับเนี้ย
มาไกล
งามหน้านัก
skill หนึ่งนี่มันใช่อัตโนมัติด้วยเวลาเห็นศัตรูเลือดใกล้หมดอะ
ปกติเกวนมึงใช้กดอย่างเดียวเลยนะ
<laughs> อย่าพูดอย่าง
มึงอย่ามาตอแหล
อย่าพูดอย่างนี้ครับเดี๋ยวมันอย่ามาหักหน้ากันเองครับ
passive skill
เดี๋ยวหลังหัก
นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะเรา skill หนึ่งจริงเนี่ยเวลาเลือดศัตรูใกล้
อ๋อ โดนป้อมยิงครับ
อ้าวนี่แคสอยู่เหรอครับเนี่ย
ใช้นะครับ
ก็บอกแค่จริงไม่เชื่ออีก
เออ
แคสจริงป่ะเดี๋ยวเคกูได้ออกกล้องคนดังโอ้โหยิบดิ
<laughs> ครับ
จะออกกล้องกับเยเกมเมอร์ครับโหดโหดโหด
ดังแน่เลย
ออกกล้องหรือออกแต่เสียง
ดังแน่นอนนะ
ครับ
ผมซับหนึ่งเองครับเอาไงได้
ถุย
อืม
ช่วยด้วยซาร่า
โอ้ย
อ้าวเรามีเยอะนี่หว่า
แฮมเมอร์มันโหดจังวะ
กะโหลกครับพวกเนี้ย
โอ้ย โอ้ยบอทแฮตทริกอะ
โอ้บอทแม่งล้า
โอ้ โห ทนายชัดเลยไหม
เก่งกว่าเฮียบูมอีก <laughs> บอทแม่งล้าเก่งกว่าไอ้
ทนาย
boom อีก
บอทล้าเก่งกว่าผมนี่ครับ
ใช่
จิกจักจิกจักจิกจักเลื่อยเหลือนิดเดียวตี ใช่ไหม
พอละไม่อยากแกล้งมันมาก กับนี่วาร์ปหน้าบ้านเลยหยาม
เอาเลยครับเดี๋ยว เราจะมาละ บ๊ายบาย
ออกนูสโตนก่อนเดี๋ยวโดนปิ้งปองปิ้งปอง
คืออะไรครับปิ๊งป่องปิ๊งป่อง
เฮ้ยมันออกตัว
โดนไอ้นี่สตันเมโลดี้
เดี๋ยวพี่เก เดี๋ยวออกกันสามตัวอยู่ใกล้ๆกันหน่อยอยู่ใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆกันหน่อย
ของลาโซดี้
ใกล้ๆกันหน่อยจ้าโอ้โห
นั่นไงสตันรัวเลยเฮ้ยสี่ตัวแล้วน่ะ boom
ติ๊งติ๊งชิบหายแล้ว
เฮ้ยตีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเออนั่นแหละ
อ้าวร้านผมอีกแล้วครับพี่ภูมิ
เฮ้ย boom ใจเย็น boom
<laughs>
มึงซ่ามาก
เล่นกับคีปแล้วเอาใหญ่กำโทษ
คลิป
ไอ้เล่นกับบอทแล้วเอาใหญ่ผมขอโทษครับผมพูดผิดครับ
มะเขือ มะเขือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัย
ทำไมคนโกงเมีย
ให้อภัยให้น้องคนนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับโดยเฉพาะ
ไม่ได้
จะ
เยเกมเมอร์
ไอ้ผมอาจจะ
โอ้ย
โอ้
เออ
ไอ้ boom คิวได้พอดีคิวแม่งเก้พอดีเลย
มึงจะเป็นแกเซครับเก
<laughs> เออพอดี
แกแบบโคตรเข้าอ่ะ
เขาเรียกว่าอันมาเป็นจิตวิญญาณ
โอ้โหมันตึงตึงอะไรกันตึงตึงอะไรนักหนา
มาวางระเบิดหน้าป้อมมัน
ผมเริ่มรำคาญเสียงเอฟเฟกต์มาแล้วนะครับเกมนี้ ดังเหลือเกิน
ไอ้ห่า
วางระเบิดหน้าป้อม
<laughs> ออกมาตายออกมาตาย
มึงไม่ต้องเลย มึงไม่ต้อง ดันดันดัน
คิวกูทำไม
<laughs> ผมขอออกของบ้านมันกันครับ
มองมาดิมองมาดิ
น่าสงสารเขาอะ
เออ
เอา
เท่าไหร่วะ
เออเจ็บจุก
เอาบอมยิง
เอ้
ฟัง
ย ช็อก
ปึ๊กปึ๊กโอ้โหเลือดดีกับหมดเลย
โอ้ต้องตาย เอ๊ะ แม่งพลาด
ดุจุงเบย
ไม่ยอมยอมไม่ได้
เฮ้ยใครจะไฟกับผมครับ
เอ้ยเอาไป
เริ่มตัว
โอ้
ลาช็อตครับรู้จักไหมครับ <laughs>
นี่มันไม่ไหวแล้วครับ ถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่างนี่ไม่ได้แล้ว
ถอยวะถอยวะ
โอ้แม่งไม่ตายวะมึงไม่ตายวะไอ้สัตว์
ไอ้ boom โอ้
ตายคาบ้าน
ย
ไม่ตายกดคาถาเขียวไว้
เวทออก กาปะล่ะ
พ่อง
โอ้ยนิดเดียว
เดี๋ยวช็อตครับไม่ได้ เสียเอฟเฟกต์มันอลังการมากเลยครับเกมนี้
อ้าว
เออครับ
ตึงเป็นไงล่ะ
รู้สึกมันกูโดนต่ออยู่เรื่อยๆ <laughs> เอาไปอีกอันนึง
<laughs> เอามันออกมาครับ
อ้าวอ้าวอ้าวตีธรรมดาไม่ได้เอ้ยอมตะ แอะ
เออ
คาถาเขียวหมดนะ
ไอ้ boom น่าสงสารที่เป่ง
<laughs> ช็อกเลยครับ
ลืมไปมันตีธรรมดาไม่อ้าว
เอาไงแม็กมัดแม็กมัด
เฮ้ย
โยนดักหน้าโยนดักหน้า
ลาด
เขาเรียกว่าดัก กินกับกะลี
เอากำสับผิด
อ้าว
อยากกันดิเฮ้ยเฮียคนผิดโอ้โหแคนเซิลไม่ทัน ถึงข่าวกลับบ้านแล้วไปดีกว่า
เพียว เพียวเงาะเลยครับทีนี้
ขอให้แชมป์โชคดี
ผมไม่กลับครับระดับพี่ champenge แล้ว
แชมป์เป็นหัวขี้
รับดูดูดูโอ้โหดูดูดู
อ้าวไม่มีมานาคอ
หนึ่ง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 
ไม่มีมานาคอเลยครับอย่างเงี้ย หลับสบายเลย
ตอนนี้เรียนสกายคออยู่ไม่ใช่เหรอครับ
เออ
ครับผมขอโทษครับผมไม่น่าพูดถึงเรื่องนี้เลย
โลโล โลโล
โทโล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 
ไม่ยิงยากจัง
ยิงไม่ง่ายครับไม่น่าถาม
อย่างน้อย อย่างน้อยผมก็ดีนายเป็นครับ
โดน
ในตู้ได้นะครับ
ในตู้ในตู้เลย
ตู้อีกแล้วครับ ไม่จบเรื่องตู้
ให้ตลอดเลย
ตู้ในตำนานนะ
ไปเจอหน้ากันซื้อตู้ให้อันหนึ่งอะ
ครับ
ให้ตู้หนึ่งเลยอะ
ตู้ในตำนานครับ
โอ้โหเย็ดแค่
โอ้ไม่มีจระเข้ครับไม่มี
อันละเละอาปาก โอ้ยข้างบนนี่หัวเนื้อตีหัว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 คิดว่าเป็นหัวไอ้ผู้หญิงคนนั้นตีมัน
<laughs>
ตีมัน
คิดว่าอยู่ในตู้ครับ
ตีมันตีมันนี่
แม่งเลย
แฮมเมอร์นี่ดูแปลกวันนี้
โอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้โหเย็ดแค่มึงเล่นโหดจัง พ่อมึงเป็นนักเล่นเกม
ลาช็อต ไม่ได้
อย่าคิดจะร้ายผมครับ
ไม่อะ
ยากครับ
อ้าวตายแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยกูยิงใคร
ว่าจะ โอ้ได้แล้วอ่ะโอ้โหเวลอัพรัวๆเลย
เฮ้ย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  อี
โดนสกไกลเลย ไม่ต้องออกมามึงอะ
ทำไมต้องไปแกล้งทำไมต้องไปแกล้งบอทด้วยอะครับ
รังแกบอท
ไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งเข้าไปตอนไหนเนี่ยอ้าอีกแล้วนี่โดนบอกทำกูไว้เยอะ
ไม่โดนไม่โดนรอดรอดรอดอยู่
อ้าวอ้าว
เอาไม่รอดแล้วกู
เฮ้ยใครทำพี่ไก่
อันติทุกอันติ
โดนบอล โดนบอลย่ำยี
ทุกอันติ
กดทุกอย่างครับเท่าที่มี
โอ้ตุบตับตุบตับตุบตับตุบยำมัดสลัดตีน
เมื่อกี้กดทุกอย่างเท่าที่มีครับ
อีเหี้ย
อยู่กลางดงแล้วก
ตายทีพี่แกกลางอันติเลย
ดรัว
เดินเดินวูบไป
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาโอ้แฮมเมอร์
เอาเหี้ยมึงรู้ได้ไงว่า
อุ้ย ยังไม่ยังรอดครับ
โอ้ยหัวขาดเลยเกมแบตเตอรี่
โอ้ก็
ตาอาม
เฮ้ย
เฮ้ยแบตเตอรี่มีหัวขาแล้วเหรอวะ
มีแล้วเหรอ
เออ เมื่อกี้โดนยิงทีหัวขาดเลยครับ
โอ้ช็อกเลยดิครับเงี้ย
เย่
เอ๊
แบตเตอรี่เราช่ำชองนะบอกไว้ก่อนด่านเดียวแต่ว่า
โอ้ย
ด่านเดียว ไอ้ด่านที่ตู้
ด่านแคมป์ป่ะ
อะด่านที่
เรากลับมาฮอนกันไหมครับ
ตู้คอนเทนต์อะ
บูทแคมป์นะ
โอ้ข้างบนนี่ไล่ตีรับโซดี้ครับดู
โอ้
อ้าว
แฮมเมอร์มันดุจังวะ
ตีครับตีมาเห็นหน้าใครได้ทุบหมด้ทุบ
โอ
โอ้โหอันนั้น
อ่ะ
ไม่ได้ครับ
มาแล้วเจ้ามาแล้ว โอ้โหสกิตตูด
ไอ้ผมเกิดแล้วครับ
อ๋อเกิดนะครับ
อ้าว ไปไล่ตีเขาอยู่เมื่อกี้ฮะ
เฮ้ยแบตเตอรี่กดยังไงเอามีดแทง
ผมยังไม่เกิดนี่หว่า
กด E หรือ F วะจะไม่ได้วะ
เอานี่ครับผมเกิดแล้ว
อ๋อ
อีเลยป่ะ
E
เออ
และปืนที่ติดมีดก็กด E ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
เอาอีเหี้ยกูเก็บเองไม่ได้
เอา ออกไงวะเนี่ย
อ้าวอ้าว
ได้ครับออกแค่นี้ก็ได้ครับ
อ้าว
ไม่ตาย
เฮ้ยอยาคอนอสยาโอ้โหเฟสเฟ่
ยังกับไว
ไอ้ boom ล้างแค้นในทีอือหือ
ไอ้อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ยที่เป็นเสาๆตั้ง
โอ้โห โหดโหด อะไรนะแชมป์
ช่างมันครับ
เอ้าอีห
ไอสัตว์มึงอยากยิงกูได้ไหมอ่ะ
<laughs>
อ๋อไอเกาะที่แชมป์กดอยู่อะถ้าเปลี่ยนเป็นถ้ากดคลิกได้นะถ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มคือการล็อกเลาะ
อ๋อ
ลดเกาะศัตรู เออนั่นแหละ
ไหนวะมันไม่เห็นเป็นสีส้มเลยพี่
ก็น่าเป็นสีส้มเลยแต่พอดีเลยเสร็จ
อ๋อเห็นแล้ว
เออ
เฮ้ยผมไม่รู้ผมเอาป้อมใหญ่แล้วครับ
เฮ้ยใจเย็นดิมาคิวบอร์ดก่อน
อ๋อได้ครับผมขอเก็บคิวเล่น
โอ้ยไม่ต้องนะเดี๋ยวบอลก็แตกละ <laughs> คีป damage ตอนละ100
โห
ตอนนี้40อยู่แต่ชุดที่กำลังมาละตอนละ100
ดูดูดูอะไร
ดู
ดูดูดู
<laughs> ดูไม่แบบครับดูในบ้านมันครับในน้ำพุมัน
เก่งมากครับ
ผมอุตส่าห์บินเข้าไปก่อนจะจบ
นี่ฉายานี่มันต้องคู่ควรนะผมครับ
ถุย
กดยังไงวะกดออกไปไงเนี่ยยกเลิกการเชื่อมต่อ
โอ้ยสัตว์
ได้กดได้แหละ
ครับผม เออ
รู้สึกรอบนี้นี่เราหมดกังวลกับ
หมดแล้วนะ
champenge มากเลย
เออ
ถ้าระเบิดกดอะไรวะ
ดูครับดูฉายาผมครับกลัวตาย
ระเบิดกดจีไง
กลัวตาย
แล้วก็
เปล่าวะ น่าจะกดจีมั้ง
กดอะไร ไม่กดไม่ได้
ระเบิดหมด
แล้วระเบิดควันน่ะ
ระเบิดควันไม่รู้ฮะ
ครับสำหรับการเล่น HON ของผมก็จบเพียงเท่านี้ครับ
ครับบายครับ
ครับบานเป็นดอกทานตะวัน อย่าลืมนะครับเจอกันได้ในตู้ครับ
บาน
โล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 
<laughs>